สาวดอยคอยปี อยู่ตรงนี้คอยตีเก่า สาวดอยคอยข่าวมันเงียบเหงา เฝ้ารอปี
เดี๋ยวไหว้ด้วยกันเนาะ อธิษฐาน ขอพรพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ปู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่ที่นี่ ขอขมาไว้ก่อน ถ้าหนูทำอะไรเสียงดังทำอะไรไม่ดี
อันนี้ค่ะ
ขอขมาเขาไว้ เพราะบางทีเขาชอบไม่ชอบเราไม่รู้เนาะ ก็ขอให้เขาแบบ ช่วยเราร้องช่วยเราเต้น ลุย
หวานมาก
เนี่ย อ๋อนิดนึงนิดนึงนิดนึงแต่ถ้าอยู่ว่า
หน้างอแล้วเนี่ย
มือกระแตนะ
สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน
มีพลาดไหมถ้ามีพลาดปุ๊บวับหนึ่งเอาใหม่เลย
ขออีกทีได้ไหมคะ
อันนี้แค่ช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวยังไม่ถึงท่อนฮุกนะคะ อยากให้ถ่ายคนนี้อะเมื่อกี้ทำยังไงเร็วๆ เอาแบบเมื่อกี้
สวยมากจริงๆ
ทำให้เราพวกเราหลุดโฟกัสจริงๆนะตากล้อง
เขาทำแบบนี้ใส่ตากล้องเขาทำแบบนี้ใส่ตากล้อง
ทำให้เราหลุดโฟกัสจริงๆแล้วก็ตัดภาพไปที่ตากล้องด้วยตัดภาพที่ตากล้องด้วย
จริง
หันไปดูสิหันตากล้อง คนไหนตากล้องคนไหนตากล้อง
หลุดโฟกัสตลอด
สงสาร
สงสาร
ไม่มาแล้ว
เขาเหนื่อยมากเนี่ยเขาทำงานเหนื่อย
ขอไลน์หน่อย
ตอนนี้
เมื่อคืนบอกให้
ดูแลตากล้องหมดเลย
ครับสวัสดีครับผมวายโยพิรวัตรนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ดอยอะไรนะครับโป๊ะอะไรนะฮะ สวนพึ่งราชบุรีครับ มาร่วมแสดง MV กับพี่กระแตครับผม เป็นผลงานแรกเล่นเป็นพระเอกฮะพระเอก MV ของเพลงสาวดอยคอยปี้ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวซีนต่อไปเราจะเริ่มแบบมีเต้นขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนทรงผมนิดนึงเพราะเมื่อกี้ใส่หมวกเต้นไม่รอดจริงๆค่ะหมวกพังจ้า ขอดู playback รอบนึงดีกว่า
ไม่หวาน
มาเนี่ย
อ่ะซับตากล้องด้วยซับตากล้องด้วยเอ้ย เออดมด้วยน่ากลัวมากกองเนี้ยครูดูซับตากล้องอะเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้ครูบอกให้พี่บ๊อบไป
นี่ไม่ไหน
อ๋อเข้าใจยังขออีกรอบขออีกรอบค่ะสุดท้าย
ตอนนี้ feel ดีขึ้นนะคะ แต่ว่า blocking หลุดค่ะเมื่อกี้
blocking เวอร์มากเอาไป
คนนี้เลยครับคนนี้เลยครับ
feel ดีขึ้นแล้วนะ ช่วยกันออกเสียงเมื่อกี้ดีขึ้น ดูแบบสดใสขึ้น
คอยปีคอยปีคอยปีสาวดอยคอยปีจำแมงมันแกง
ค่ะ
อีกทีนึงอ่ะน่าจะได้
มันสะดุดมันเหยียบตีนกันไม่เยอะ
ไม่เป็นไรก็ไปเดี๋ยวไปตัด
แล้วแต่แล้วแต่ก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะคะที่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ต้องแต่งหน้าเข้าฉากค่ะ
วันนี้เข้าฉากกับเขาด้วย
เพราะว่า
รับบทเป็น
นางเอกค่ะ
อ๋อ นึกว่าช้างป่านะคะ โอเคไหนวันนี้รับบทเป็นใครนะคะ
เป็นเมียนักกล้าม
สุดยอด
ซึ่งนักกล้ามคนไหนก็ไม่รู้
คือวันนี้มีนักกล้าม3คนเป็นผัวพี่หมดเลยหรือเปล่าคะ
จริงเหรอ
ใช่
1 2 3 3 3 3
แต่ตากล้องเนี่ยเรียกว่า handsome ค่ะ
อ๋อไม่ได้นะคะตากล้องไม่ได้
เอาไม่ได้
ห้ามแตะต้อง
ทำไมคะ
ของพี่ค่ะ
พี่มีผัวเป็นนักกล้ามแล้วใจเย็นแบ่งกันบ้างก็ได้
พี่อยากแบบแพนกล้องไปหาตากล้องจังเลยอะ
เออจุ๊บแรงๆจุ๊บแรงๆ
เดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวทำได้ได้
มองผู้ชายพี่แดงมองผู้ชายนะ
เล็กๆดีกว่า
ครับ
ทำไมพี่มองตัวเองใน
คือเราจะแบบหยอก
เอายังเอายังนะจ๊ะผมน้ำนะกล้องนะปิด
มองหาแต่ปีบอกอะไรจนน้ำตาไหลตั้งแต่น้องปีหัวใจดวงนี้บอกมีคนดูแล
จอยยังวันเลยยังวะ
ไม่เขาบอกให้ขอดู playback หน่อย
เออมา
ได้ปะ
พี่ชายได้ป่ะ
กำลังจะบอกว่าปังปังปัง จะรีบคัดทำไมพี่บัน อย่างนั้นเลยจ้า
เอาเบอร์ไหนเอาเบอร์นี้มา
อย่างนี้เลย จริงปะแม่อยากได้แบบนี้
ขนาดนั้นเอาประมาณ
หนึ่งสองสามปีมือปีตีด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 ีกระโดดจนพ้นเฟรมใช่น้องต้อนำนะกระโดดจนพ้นเฟรมมาเลยเนาะ
เดี๋ยวลองเลยลองชงมะละหน่อยฮะ
โชว์มาละ บ้าอะไรเนี่ยมาละ
เอายังล่ะ
ตลาดจ้า คิดอะไร
โวยวายเวอร์
เฮ้ยเอาเลยแม่ เอาเลย เอานี้ค่ะ มา
โอ้ถูหน่อย อีหน้าตาล็อก
อยากของกู
น่าจริง
เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ คือคนนี้ตั้งใจทำงานมาก แล้วก็เขาขยันมาก คือทำงานแบบไม่พักไม่ผ่อนเลยตอนหนูไปดูนะ งานนี้หนักมาก เป็นงานที่ลำบากมาก เป็นงานที่ทำยากมากนะคะ งานนี้คือต้องเป็นความสามารถพิเศษนะคะ
คอยปี้อ่ะ คอยปี้
กระปี้กระเป๋ามาก
นี่คืออะไรจะเอากล้องลง ตบมือให้กับตากล้อง
แดนเซอร์ต้องกระโดดน้ำแล้วล่ะ
โอเคเรียกว่ากระแตอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าถอยลงมาหน่อยนะ ให้เป็นแบบนี้แล้วดีกว่าโอเค ได้อยู่
หนึ่งสองสาม
อีตาหน้าคุณ ขอทิชชู่หน่อยค่ะ งานเข้าเลย ทันใช่ไหมพี่
พยายามต้องทัน
ตอนนี้ไม่มีวิกอ่ะ
เอา
แล้วตัวดำไม่ทำไง
จะทำ ไอ้ตลกตลกเอาไงดี
ก็เดี๋ยวแม่เอาอ่ะเขามีหน้าม้าตัดให้แต่ว่า นั่นแหละ
เอาครับ
เอาจริงอ่ะมันไม่ได้ใช้เลยพี่เอาหนูว่ายังไงอ่ะมุมนี้ก็สวยกว่าอยู่ดีเพราะหนูต้องการเวฟตรงมุมนี้
โอเคไป
ถ่าย
สวยมาก
โอ้ อมเปรี้ยวอมหวานอมเปรี้ยวอมหวานอมเปรี้ยวอมหวานโอ้โหโอถั่ว อมเปรี้ยวอมหวาน
เหลืออะไรอีกกะ เริ่มแบบเริ่มแบต low แล้วอะ
หนู
low battery
เอาแบรนด์ไหมลูก
เฮ้ย เฮ้ เฮ้ คอยปี้คอยปี้
ไปไปไป โอ้ยฝุ่นคุ้งเลย
เต้นฝุ่นกระจายนะคะ
หัวใจเต้นประมาณ300 ครั้งต่อนาที
เดี๋ยว
นี่พี่ใช้หมดแล้ว ไปไป
ใช่ไหม โอเคพร้อมนะ เก็บเสียงครับคัด
ให้หนูร้องไห้ไหมหนูร้องไห้ไหม
ได้
คอยปีเนอร์
อลก ได้แล้วได้อยู่ใส่ยังได้อยู่อุ้ยแต่ละแขน
ขอดูฟันดำหน่อย
รู้สึกตกใจตัวเอง อาจจะสวยเนาะ ก็อยากจะบอกว่าซีนนี้เป็นซีนที่เรารอคอยมากเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ถ่าย ล่วงเลยเวลามานะซีนไหนแล้วตอนแรกนึกว่าไม่มีซีนไหน ตอนนี้ก็กำลังจัดไฟกันอยู่นะคะเราทุกคนก็จะแบบว่า เฮ้ย low แบตจริงๆแล้วจะ shutdown แล้วแต่ยังค่ะเดี๋ยวจะมีถ้าจบอีกดีนะนี่ได้หลับไป10 นาทีได้แบบงีบหนึ่งเลยสดชื่นขึ้นมาหน่อยนะคะ ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วฮะ ตื่นแล้วเพราะว่ากินคาเต้ไปนะครับอุดหนุนกันได้ใช่ไหม จริงๆกินจริงๆชงกินเมื่อกี้
ขายเก่งกินแล้วดีคาเต้คอลลาเจน เจ้าของแบรนด์ก็จะน่ารัก
คนนี้ไม่ใช่แต่หนูไม่รู้จักเขาใครก็ไม่รู้
ต้องเอาไอ้หวี
อันนี้คือตัวตนของเราเอง
ต้องเอาหวี
ไม่ใช่อ่ะ
เดินกลับมาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามา โอ้โหเลยแต่แบบเต้นกับผู้ชายที่โกรธอะไรโกรธ จำท่าเต้นได้มั้งยัง
เต้นเหรอ ในขณะที่หนูจู่ๆอ่ะพระเอกก็ยืนอยู่แล้วพระเอกก็ แค่นี้ง่ายกว่า
ไหนว่าจะคอยปี้ พลิกบ้าน
อย่างนี้น่ารักเห็นไหมบอกแล้ว ดุเขาแต่ตัวเองหันมาเต้นว่ะ ขอบคุณมากเลยนะ ครับผม ช่วยกันแชร์ด้วยนะเพลงออกอ่ะ น่ารักมากเดี๋ยวรอเลยรอ MV
คอยปีสาวดอยคอยปี
นี่เสร็จไปแล้วกับซีนเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้คือพระเอกในเรื่องของเราเอง เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัว
สวัสดีครับ ผมวายโยพิรวัตรนะครับ
นี่พระเอกใหม่ของเรานะคะ เป็นพระเอกช่อง 8 เนาะ
ครับผม
ไงฝากติดตามด้วยนะคะ ผลงานละครของน้องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ค่ะล่าสุดกับพระเอกสาวดอยคอยปีจ้า
ฝากด้วยนะครับ
เย้ น่ารัก ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผลงานเพลงใหม่ของกระแตนะคะ กับเพลงล่าสุดเลยสาวดอยคอยปี้นะเจ้า รับรองมิวสิกวิดีโอเพลงนี้สนุกแน่นอนค่ะ ใครดูแล้วก็ฝากแชร์กันเยอะๆ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราทุกคนเห็นไหมคะว่าโอ้โห เบื้องหลังการถ่ายทำ MV แต่ละเพลงนี่คือแบบเหนื่อยมากจริงๆ แล้วก็แบบทุกคนทุ่มเทมาก อยากได้กำลังใจจากแฟนๆนะคะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจแชร์กันเยอะๆ ยิ่งแชร์เยอะ พวกเราจะยิ่งหายเหนื่อยเลยนะคะ ยังไงเจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า วันนี้ไปก่อน ตัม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